สวัสดีครับ พบกับ Doctor Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เรานำ ตัวเครื่อง โซล่าไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่าเป็นไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการใช้งานโดยการนำพลังงานโซล่ามาใช้นะครับ เพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของเอ่อค่าไฟนะครับ ในลักษณะที่เป็น hybrid off grid นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้ จะไม่มีการดันไฟกลับนะครับ จุดที่สองนะครับของเครื่องนี้เนี่ยที่มีความพิเศษเลยนะครับ ทางด้านของคุณสมบัติทางเทคนิคเลยเนี่ยก็คือการที่สามารถนำไปใช้เป็น เครื่องสำรองไฟนะครับ เครื่องนี้เนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องสำรองไฟก็ได้นะครับ สามารถที่จะ นำโซล่ามาใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งหลักการเนี่ยนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับก็คือว่า เมื่อมีพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือว่าเมื่อคุณต่อโซล่านะครับเข้ามาที่เครื่องนี้เนี่ยนะครับ เขาก็สามารถที่จะเอาโซล่าเนี่ยมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็จ่ายให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลด แต่ในเมื่อ คุณไม่ได้ต่อนะครับโซล่านะครับ เครื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นเครื่องสำรองไฟก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้มีถึงสองประโยชน์นะครับ มีถึงสองประโยชน์ด้วยกันก็คือว่า คุณสามารถนำไปใช้เป็น ไฮบริดนะครับโซล่า อินเวอร์เตอร์นะครับในลักษณะที่ผลิตไฟประหยัดไฟเป็นแบบ off grid นะครับ หรือแบบที่สองนะครับคุณสามารถนำไปใช้เป็น เครื่องสำรองไฟก็ได้ หรือ UPS ก็ได้ หรือในแบบที่สามนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยนะครับนำโซล่านะครับมาต่อ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานด้วยโซล่านะครับ โดยการประหยัดสูงสุดเนี่ยใช้โซล่าไป นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับยนจนเย็นเลยนะครับ ไปจนถึง ช่วงหัวค่ำหรือว่าใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่เรียนครับ สามารถทำงานเป็นในลักษณะที่เป็นไฮบริดนะครับโซล่าอินเวอร์เตอร์ที่เป็น off grid เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำการออกแบบนะครับ โดยให้มีแบตเตอรี่นะครับในการสำรองไฟ ให้ยาวนานพอเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะทำงาน โดยใช้พลังงาน จากโซล่านะครับที่เก็บมาในแบตในช่วงตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานโซล่า หรือว่าไฟฟ้านะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อกับสายส่งนะครับ หรือในพื้นที่ที่ไม่ต้อง สายส่งเข้าไม่ถึงเนี่ยนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ซึ่งการออกแบบเนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้นะครับในลักษณะที่ถึงแม้ว่าแดดจะน้อยนะครับ หรือไม่มีแดดเนี่ยจะให้สำรองไฟเพิ่มอีกหนึ่งวันนะครับ โดยที่ไม่มีแสงแดดเลย หรือว่าเพิ่มเป็น สอง วันโดยที่ไม่มีแสงแดดเลยเนี่ย อันเนี้ยก็ทำได้นะครับ โดยการที่ใช้ tool นะครับในการออกแบบนะครับ หรือว่าเป็น System Dimensioning ของ Doctor Green เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะคำนวณนะครับ โดยใช้จำนวนวันนะครับที่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยไม่มีแสงแดดนะครับ หรือว่าเป็น Autonomy Days เนี่ยเราสามารถที่จะเอาชนะนะครับในเรื่องของเอ่อการสำรองไฟนะครับ หรือว่าธรรมชาตินะครับที่ณจุดนั้นๆเนี่ยไม่มีแสงแดดได้นะครับ โอเค เครื่องนี้เนี่ยนะครับมีความพิเศษครับ ตัวอื่นๆนะครับที่ Doctor Green ได้นำมาโชว์เนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น Home use บ้างนะครับ เป็น residential use บ้างนะครับ หรือว่าเป็น enterprise use บ้าง ก็คือว่าสามารถที่จะใช้ในสำนักงานนะครับ สามารถที่จะใช้ในบ้านนะครับ แต่ว่าในการใช้งานที่เป็นในลักษณะที่เป็น harsh environment เนี่ย หรือว่าในสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างโหดร้ายเนี่ยนะครับ หรือในเกรดที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ เครื่องนี้นะครับตอบโจทย์นะครับ เครื่องนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว body นะครับของตัว Gamma นะครับ Solar pcu นะครับของ Doctor Green นะครับ ตัว Gamma Solar pcu ของ Doctor Green ตัวนี้เนี่ยเป็นเกรดที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละข้อเลยนะครับ ซึ่งบนกล่องนะครับ ก็จะมีตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่เขียนไว้นะครับอย่างอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับก็คือว่าผมได้แกะตัว Gamma นะครับ Solar pcu นะครับของ Doctor Green เนี่ยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับตัว pcu นะครับหรือว่าตัว Gamma Solar pcu ของ Doctor Green เนี่ยนะครับเรามีสวิตช์นะครับในการปิดเปิดนะครับเรามีสวิตช์ในการปิดเปิด แล้วก็มีอะไรครับตัวปุ่มนะครับที่ใช้ในการเลือกตัวฟังก์ชันนะครับ ปุ่มที่ทำหน้าที่ในการเลือกฟังก์ชันเนี่ยนะครับสามารถที่จะสวิตช์นะครับเพื่อเพื่อที่จะดูสถานะนะครับสวิตช์เพื่อที่จะดูค่าต่างๆนะครับ รวมถึงการตั้งค่าบางอย่างนะครับ แล้วก็จะเห็นตัวจอนะครับแสดงผลนะครับที่บอกถึงสถานะนะครับ บอกจนถึงการใช้งานนะครับ หรือว่าแสดงในเรื่องของ alarm นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆ เมื่อมี fault เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟนะครับ แอล อี ดี ที่แสดงสถานะนะครับ การที่มีจอนะครับบวก แอล อี ดี เนี่ยก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับ หรือว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมองปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะทราบถึงสถานะ ได้อย่างทันทีนะครับ เพราะว่าการใช้งานแบบอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับที่จะต้องอ่าหนึ่งนะครับ มีความทนทานนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการใช้งานในที่ต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันครับว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ มี คุณสมบัตินะครับพิเศษทางเทคนิคยังไงบ้างนะครับ สักครู่เดียวครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวคุณสมบัตินะครับพิเศษนะครับทางเทคนิคเลยนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกนะครับเป็น ดี เอส พี based design พี แอล Sine Wave built in MPPT Charge Controller แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราใช้งานในเชิงของอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าใช้งาน หนักๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเป็นลักษณะของตัว controller ที่พิเศษนะครับ เป็น Digital Signal Processing Base Design เพื่อที่จะให้ ไฟนะครับในลักษณะที่เป็น พี แอล Sine ที่ แม่นยำนะครับที่แม่นยำ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในนี้เนี่ยในตัวนี้นะครับในเครื่อง pcu ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็มี ตัวชาร์จนะครับมี Solar Charge Controller ที่เป็น MPPT อยู่ด้านใน นะครับตัว Charge Controller ที่เป็น MPPT อยู่ด้านในนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมีขนาดถึง แปดสิบ แอมป์ ตัว Solar Charge Controller ที่เป็น MPPT นะครับที่มากับ Gamma pcu ตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่ถึง แปดสิบ แอมป์ นะครับแน่นอนครับสร้างมาในลักษณะที่ใช้งานหนักแล้วเนี่ยนะครับกำลังของโซล่าจะต้องเข้ามาเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตลาดนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ แปดสิบ แอมป์เนี่ยนะครับที่เป็น MPPT Charge อ่า Solar Charge Controller ตัวนี้เนี่ย มีความพิเศษนะครับแล้วก็ เป็นจุดเด่นนะครับเป็นคุณสมบัติเด่นเลยซึ่ง มีความแตกต่างนะครับกับ โซล่านะครับไฮบริดอินเวอร์เตอร์อื่นๆนะครับในอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่มอง ในแง่ของงานราชการนะครับหรือว่างานที่จะต้องใช้เอ่อ product นะครับ differentiate นะครับหรือว่าเป็น product differentiate ก็คือความแตกต่างในด้านของเอ่อการนำเสนอคุณสมบัติทางเทคนิคต่างๆเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกใช้ตัวนี้ได้ และประโยชน์นะครับในการใช้งานเนี่ยก็ จริงนะครับ แล้วก็ เรายึดหลักนะครับในการใช้งานจริงได้อย่างคุ้มค่าและสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใส่ตัว Solar Charge Controller ที่เป็น MPPT และรองรับถึง แปดสิบ แอมป์เนี่ยนะครับ นอกจาก charger จะมีขนาดใหญ่แล้ว มีความแตกต่างทางทางเชิงเทคนิคแล้วนะครับในด้าน Product Differentiate เองแล้วเนี่ย การใช้งานก็คุ้มค่ามากๆนะครับ การใช้งานก็คุ้มค่ามากๆ แล้วก็อะไรครับ maximum preference to solar power นะครับ อย่างที่เรียนครับก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะ เลือกนะครับใช้พลังงานที่มาจากโซลาร์นะครับเป็นอย่างแรก นะครับ แล้วก็ สามารถที่เป็นอะไรครับมี ยู เอส บี Ethernet based monitor with thirty days data store ดี ซี and เอ ซี energy meter ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เก็บข้อมูลนะครับในการใช้งานเนี่ยนะครับถึง สามสิบ วันนะครับ สามารถเก็บข้อมูลนะครับในการใช้งานนะครับถึง สามสิบ วัน ไม่ว่าจะเป็นไฟที่เป็น ดี ซี นะครับแล้วก็ไฟที่เป็น เอ ซี หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกครับว่า เอ๊ะทำไมจะต้องมีไฟ ดี ซี นะครับทำไมต้องมีไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ ดี ซี แน่นอนครับในในเชิงของอพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับที่มาเก็บในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เอ ซี เนี่ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น การใช้งานโดยที่เอาไปจ่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องจักรโรงงานนะครับ หรือว่าเป็นโหลดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็คืออันนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะว่าเป็นจุดนะครับที่ เน้นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานในลักษณะที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายนะครับ หรือ harsh environment หรือว่าเป็นลักษณะที่เป็น industrial grade นะครับ หรือว่าเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือเป็น tested นะครับ as per ไอ อี ซี หกหนึ่งหกแปดสาม นะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับทดสอบนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ไอ อี ซี หกหนึ่งหกแปดสาม ซึ่งกล่าวไว้นะครับในการอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานโซลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงทั้งในเรื่องของตัว stand alone นะครับ แล้วก็ตัว utility interactive นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับมีการใช้งานเป็นแบบ hybrid off grid นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้งานในลักษณะที่เป็น off grid ก็ได้นะครับ เป็น off grid ก็ได้ หรือถ้าเกิดพลังงานโซลาร์ เกิดไม่พอนะครับ แล้วเราใช้แบตที่น้อยนะครับ เพื่อที่จะประหยัดไฟนะครับ ในตอนกลางวันเป็นหลักแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะนำไฟบ้าน มาใช้นะครับ สามารถที่จะนำไฟบ้านมาใช้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย นะครับมีความพิเศษนะครับมีความพิเศษมากๆเลยในลักษณะที่เป็น ไฮบริดนะครับโซลาร์อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็รวมไปจนถึงอะไรครับสามารถที่จะทำงานในลักษณะที่เป็นเครื่องสำรองไฟ นะครับตัวนี้นะครับมีมาตรฐานเลยนะครับต่อไปครับเป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ สอง นะครับแล้วก็มี หนึ่ง สอง สิบสี่ สามสิบ นะครับมาตรฐานตรงนี้เนี่ยกล่าวถึงอะไรครับกล่าวถึงในมาตรฐานที่อะไรครับเป็นเรื่องของการทดสอบนะครับทางสภาพแวดล้อมนะครับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอย่างที่เรียนครับว่าเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้นะครับตัว Gamma pcu เนี่ยมีความพิเศษในเรื่องของการใช้งานแบบ Industrial Grade นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทดสอบนะครับก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็สอดคล้องกับมาตรฐานเมืองไทยของเราด้วยนะครับซึ่งเป็นมอกนะครับสองสามแปดศูนย์นะครับในเรื่องของเอ่อทั้งการใช้งานนะครับการขนส่งและก็การเก็บรักษานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความทนทานนะครับในเรื่องของการใช้ในอุณหภูมิต่างๆแล้วก็ available นะครับ from ห้าร้อย VA ถึง สิบ อ่า เค วี เอ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่เราได้นำมาโชว์นะครับในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็มีขนาด สอง เค นะครับแต่ขนาด สอง เค เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ขนาดเนี่ยก็สูงเกือบประมาณเท่าไหร่ครับ หกสิบ เซนละนะครับกว้างประมาณ สี่สิบ นะครับแล้วก็ยาวอีกประมาณเกือบ ห้าสิบห้า เซนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว dimension นะครับกว้างยาวสูงเนี่ยใหญ่ นะครับทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยนะครับประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับในเรื่องของพวกเซ็นเซอร์นะครับตามจุดต่างๆเพื่อวัดกระแสนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ safety ต่างๆเนี่ยนะครับเรา ออกแบบดีไซน์นะครับมาอย่างพร้อมนะครับเลยทีเดียว แล้วก็มีนะครับข้อต่อไปก็คือ เอ ซี ดี ซี parameter configurable นะครับ from แอล ซี ดี ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนครับเราจะมีปุ่มนะครับที่คอยเป็นปรับนะครับเพื่อที่จะทำการตั้งค่านะครับ และนะครับอันสุดท้ายนะครับอันนี้อ๋อต่อไปครับตัวนี้นะครับก็คือ battery charge current battery low cut high cut นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถที่จะ ตัดนะครับการทำงานเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมนะครับก็คือทั้ง low cut high cut นะครับและต่อไปนะครับก็คือ เอ็น แอล เอส ดี นะครับ grid charging นะครับ enable disable by แอล ซี ดี ก็คือว่าตัวนี้นะครับสามารถที่จะ ตั้งค่านะครับว่าไม่ให้เอาไฟบ้านเนี่ยมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการใช้งานเนี่ยจะประหยัดสูงสุดเลยนะครับ เอาโซล่ามานะครับใช้เพื่อจ่ายโหลดนะครับโซล่าใช้เพื่อจ่ายโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับโซล่าใช้เพื่อจ่ายโหลดเสร็จแล้ว พอโซล่านะครับอ่อนหรือว่าเลี้ยงแบตไม่พอนะครับเขาก็จะดึงไฟที่เป็นไฟบ้านเข้ามานะครับหรือว่าไฟโรงงานเข้ามา ไฟจากสายส่งเข้ามา แบตเตอรี่ล่ะครับแบตเตอรี่เอาไว้ใช้เมื่อเวลาเกิดไฟฟ้าขัดข้องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเก็บแบตเตอรี่ไว้ใช้ในลักษณะที่ทำงานเป็นเครื่องสำรองไฟ โอเคนะครับ อีกทีนะครับ ในกรณีที่แสงแดดพอนะครับ ตัวนี้จะเอาไฟจากโซล่ามานะครับ พอไฟจากโซล่ามาอ่อนลงนะครับ ดึงไฟบ้านมาผสมนะครับ ดึงไฟบ้านมาผสม แต่พอเมื่อมีไฟดับนะครับ พอเมื่อมีไฟดับเขาก็ตัว pcu เนี่ยจะนำไฟฟ้าที่สำรองในแบตเตอรี่เนี่ยเอามาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะประหยัดมากๆเลยนะครับ การเราได้ทำการวิจัยนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาโซล่านะครับลงมาใช้ในแบตเตอรี่นะครับ แล้วเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปจ่ายโหลดอีกทีเนี่ยนะครับจะมีค่าสูญเสียระหว่างตรงนั้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการออกแบบที่ถือว่าเหมาะสมนะครับที่จะใช้กับโรงงานนะครับเลยทีเดียว โอเค และอันต่อไปล่ะนะครับ no load disconnect นะครับเป็น no load disconnect เนี่ยหมายความว่าเมื่อเวลาไม่มีการใช้งานนะครับเมื่อเวลาไม่มีการใช้งาน การใช้ไฟของเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเท่ากับศูนย์นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามมานะครับเยอะเหลือเกินว่า เอ๊ะตัวไม่มีโหลดนะครับ ตอนที่ไม่มีโหลดแล้วเนี่ยเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะกินไฟไหมนะครับคำตอบก็คือว่า no load นะครับ disconnect ก็หมายความว่า no load shutdown นะครับ ก็หมายความว่าเมื่อเวลาไม่มีโหลดนะครับ เมื่อเวลาที่ไม่มีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ detect นะครับ หรือว่าตรวจจับว่าเป็น idle ปุ๊บ ก็จะไม่มีการใช้ไฟนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับประหยัดมากๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยนะครับของคู่มือนะครับ เราก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับที่นอกจากมาตรฐาน ไอ อี ซี ที่สูงนะครับ ตามการใช้งานที่เป็นระดับอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าเป็น Industrial Grade เนี่ย เราก็จะมีมาตรฐานที่เป็น ซี อี นะครับทางยุโรปนะครับ แล้วก็มาตรฐานโลกก็คือ ไอ เอส โอ นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น India Most Preferred ก็คือว่าตัวนี้นะครับ Made in India นะครับ ทนทานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองนะครับ การใช้งานของลูกค้าจนได้รับความนิยมนะครับ สูงสุดเลยนะครับ โอเคครับ ในเรื่องของเอ่อตัวฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ เพิ่มเติมนะครับจากบนกล่องเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเป็น user friendly control นะครับสามารถที่จะใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยออกแบบมาให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้อย่าง ง่ายๆนะครับ ซึ่งจะมี output voltage นะครับ แสดงพวก output voltage charge voltage นะครับจาก เอส พี วี ก็คือจากโซล่าจาก grid นะครับ แล้วก็มี charge current นะครับก็คือ กระแสนะครับที่เอาเข้ามาชาร์จนะครับจากโซล่าแล้วก็จาก grid นะครับจากโซล่าแล้วก็ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ grid reconnect นะครับก็คือในลักษณะที่สมมุติว่าถ้าเกิดโซล่าพออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะตัด grid ไปนะครับหรือว่าตัดไฟบ้านออก ตัดไฟจากสายส่ง ตัดไฟจากโรงงานออก พอ มีการดึงเข้ามาผสมผสานนะครับกับโซล่าแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีสถานะขึ้นบอกนะครับมี battery low อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มี reverse voltage protection นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีไฟแสดงสถานะนะครับเมื่อ การติดตั้งเนี่ย ผิดนะครับหรือว่าสลับขั้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันนะครับว่า ตัว Gamma Solar pcu นะครับของ Doctor Green ในลักษณะที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับด้านหลังมีความพิเศษยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานนะครับ standard ที่บอกมาว่าดีในลักษณะที่มีทั้ง ไอ อี ซี แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับด้านหลัง pcu ตัวนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหลังครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านหลังนะครับของตัวโซล่านะครับ Gamma pcu ซึ่งตัวนี้นะครับ อย่างที่เรียนครับออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานสูงนะครับในเชิงของการใช้งานแบบ Industrial Grade หรือว่าอุตสาหกรรม หรือการใช้งานแบบหนักๆนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับตัวแรกนะครับที่จะพามาดูก็คือจะเป็น bypass switch นะครับ bypass switch ออกแบบมาได้ทนทานนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาก ฟังเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับออกแบบมามี bypass switch ในตัวนะครับ inverter ที่ดีนะครับจะต้องมี bypass switch ในตัวด้วย ซึ่งพอเราปรับมาฝั่งนี้นะครับ ปรับมาฝั่ง inverter เนี่ยนะครับก็คือจะทำงาน นะครับ inverter ก็จะทำงานนะครับ ก็จะมีการควบคุมไฟใช้โซล่านะครับ รวมไปจนถึง มีการใช้งานเป็นปรับเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับ โดยระบบเนี่ยจะคำนวณโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเวลาไม่มีไฟฟ้าเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะจ่ายแบตสำรองนะครับ เพื่อที่จะเอาไฟฟ้าที่สำรองเอาไว้ในแบตเตอรี่เนี่ยออกมาใช้เลี้ยงเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดนะครับ แต่พอเราสลับมาด้านนี้นะครับ มาด้านนี้ก็คือ bypass นะครับ พอ bypass เนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ bypass ก็คือว่าพอเวลาเครื่องเนี่ยสมมุติว่าเครื่องเกิดขัดข้อง หรือมีการซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่า มีการที่จะ เป็น regular นะครับ preventive maintenance เนี่ยเราก็สามารถที่จะสลับมาเป็น bypass mode นะครับ เราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับในการใช้งานนะครับ เรามี fuse box สำรองมาให้ในนี้นะครับ เป็นพลาสติกเอ่อ cover นะครับ เป็นฝา เป็นฝานะครับที่เป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอาไขควงเนี่ย แงะออกมานะครับ แงะออกมาแล้วด้านในก็จะมีฟิวส์นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับมี ตัวระบายอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในลักษณะที่มีการชาร์จนะครับที่ไฟที่สูงมากๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอยู่ที่ แปดสิบ แอมป์เนี่ยนะครับพัดลมจะเข้ามาช่วยนะครับ โอเค ต่อไปครับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูทางด้านล่างนะครับ หลายๆท่านคง เห็นละนะครับว่า เอ๊ะ โอ้โหทำไม ใช้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แน่นอนครับเรา เน้นนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับ เรา ต้องการให้คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยได้สินค้าที่ดีนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสายไฟก่อนเลยนะครับ สายไฟเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่นะครับเอ่อขนาดอยู่ที่ สิบหก square มิลนะครับ สายไฟ สิบหก square มิลนะครับ อันนี้ผม จะพยายามซูมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ สายไฟเนี่ยมีขนาดใหญ่เลยนะครับ สิบหก square มิล ซึ่งอันเนี้ยก็ได้มาตรฐานนะครับ ได้มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ และที่สำคัญครับมีหางปลาเข้าหัวมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ มีหางปลาเข้าหัวมาเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสายไฟนะครับเป็นจุดที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสายที่ใช้ต่อกับแบตเตอรี่ ซึ่งเราแถมมาให้นะครับ เราแถมมาให้ ต่อไปครับจะเป็น เอ่อทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีจุดที่สายไฟเข้าก็คือเป็นแบตเตอรี่นะครับ มีจุดที่สายไฟเข้าก็คือ เอส พี วี นะครับ หรือว่าโซล่านะครับ เป็น grid output นะครับ ก็คือไฟนะครับที่จ่ายออกไปเลี้ยงโหลดนะครับ แล้วก็ ไฟจากสายส่งนะครับที่ต่อเข้ามารวมจนถึงเบรกเกอร์ครับที่เราเลือกใช้นะครับ เป็นเบรกเกอร์เบรกเกอร์ของซีเมนส์นะครับ เป็นเบรกเกอร์ของซีเมนส์ที่มีคุณภาพดีนะครับ ฝั่งแบตเตอรี่จะเป็น double pole นะครับ จะเป็น double pole นะครับ นี่ครับ มี ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนทานที่สูงมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่า Doctor Green เนี่ยนะครับ เลือกใช้แต่สินค้าที่ดีนะครับ มีคุณภาพนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ท้ายสุดนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญเช่นกันก็คืออะไรครับ จุดที่เป็นสาย ground นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะต่อใช้งานให้ปลอดภัยนะครับ จะต้องมีการต่อสายดินนะครับ หรือว่าต่อกราวทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่คุณต่อนะครับ เลือกสายนะครับ แล้วก็ลงดินนะครับให้เรียบร้อย โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็ผมคิดว่าน่าจะ เหมาะสมนะครับ เพียงพอในเรื่องของเบื้องต้นนะครับ ในการที่จะแชร์ คุณสมบัติทางเทคนิคนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันฟีเจอร์ และก็ การทำงานนะครับทางด้านหลังนะครับ มี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในวิดีโอตอนถัดไปครับ ในการเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็รีวิวในตอนถัดไปครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์นะครับ กด subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ